คืนนี้เรามีภารกิจของเรา เดี๋ยวหาว่าเราไม่ใจ เราอะโคตรใจ เราบอกนายไว้ก่อน เมื่อกี้เกือบจะตกเครื่องแล้ว จังหวะเครื่องร่อนแบบฟู ฟู ฟูอย่างเงี้ย ตกใจมากอะมาถึงแล้วนะครับ iService Center นะ สวัสดีครับ เอ้า วันนี้พบกันอีกแล้วกับณัฐเจอนะครับ วันนี้นะครับ ผมกำลังจะไปกทม ไปทำอะไรรู้ไหมไม่บอกอุบไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ คืนนี้เรามีภารกิจของเรา แล้วเราไปรอบนี้เรามีภารกิจเซอร์ไพรส์อ่าณัฐเจอจะเซอร์ไพรส์ใครต้องติดตาม บอกแล้วว่ามีดี มีเด่น แล้วก็แปลกอะไรแหละ เดี๋ยวหาว่าเราไม่ใจ เราอะโคตรใจ เราบอกนายไว้ก่อน อ่า เรานะครับ เราจะไปเซอร์ไพรส์นะครับ อาจารย์อึ่งนะครับ อ่า อาจารย์อึ่งต้องได้เห็นคลิปนี้หลังจากที่เราไปเจอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเจอ อ่า เจ้าโซบิ๊กนะครับ แล้วก็กำนันปื๊ด และที่สำคัญคนที่ไปรอรับเรานะครับ คือเฮียสุคัตนะครับ แล้วก็ไปเจอกับพี่ชายอีกคนนึงนะครับ ก็คือพี่เอ็มนะครับ กับพี่นกนะครับ ที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เลยต้องจองตั๋วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้ววันนี้เราจะไปทานข้าวกัน แล้วจะไปกินข้าวที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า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 พี่ๆเขานัดกันที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวที่ไหน แต่ที่เรารู้ว่าวันนี้ เรามีภารกิจของเราคือไปเซอร์ไพรส์อาจารย์อึ่ง เพราะอาจารย์อึ่งเขาเปิดร้านใหม่ ทุกคนอาจารย์อึ่งเขาเปิดร้านใหม่ที่เดอะมอลล์งามวงวาน อ่า เพราะว่า ร้านเก่าเนี่ยมันคับแคบนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะ แกก็เลยขยับไปที่ร้านใหม่ของแกนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงวาน เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ไป เมื่อกี้เกือบจะตกเครื่องแล้ว เมื่อกี้นั่งผิด นั่งผิดที่ เมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงแวบๆว่าเขาประกาศเรียกอะเกือบแล้วเกือบไปเกือบตกเครื่อง เกือบได้นี่ใหม่แล้วเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ มีเพื่อนกำลังมารอรับร่วมภารกิจเรานะครับ สุขัตนะครับ เฮียสุขัตนะครับ บอกรถติดมากเลยครับ นี่นะครับผู้ร่วมภารกิจเรา นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาไปรอรับได้เลย เพราะเราบอกว่าเรากำลังขึ้นเครื่องสองรอบแล้วนะ คือยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลย ทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่า ฝนตกหนักมาก เกือบเครื่องอะลงไม่ได้ จังหวะเครื่องร่อนแบบฟูบ ฟูบ ฟูบอย่างเงี้ย ตกใจมากอะ เมื่อกี้อะกั้นฉี่เลยอะ แต่ตอนเนี้ยเราลงเครื่องปลอดภัยแล้ว แต่ตอนเนี้ย คนที่ร่วมภารกิจเรารออยู่ ไป ครับโอ้โหกว่าจะถึงได้นะครับ
เจอใครคะ
เจอสุขะ
ถึงทำไปถึงหน้าไม่เห็น
ลูกพี่ไม่สงสัยแล้วมาสองคนแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
กันป๋อง
นี่
กันป๋อง
ที่ใหม่นะครับของอาจารย์หนึ่งนะครับ
อย่าบอกกันหนึ่งนะ โอ้ดักกันป๋องเลยโอ้ยกันป๋องจะบอก
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนี่เรามาถึง เซ็นทรัลเอ้ยเดอะมอลล์งามวงวานมาถึงแล้วนะครับ iService Center นะครับ เรามาถึงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราออกจากสนามบิน ภารกิจวันนี้เราสำเร็จตอนตอนนี้เรากำลัง กำลังจะหาที่ไปกินข้าวนะครับ ว่าไม่รู้จะร้านอะไรนะครับ เรามาวันนี้ถือว่าเรามาเซอร์ไพรส์สำเร็จแล้วนะครับทุกคน อ่าตอนนี้ที่เราเข้ามานะครับ มีกำนันปื๊ดกำนันยกมือ อ่าแล้วก็มี สุคัตนะครับอ่าจากสุคัตจากเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ และ
เรียบร้อย
และเราก็มาถึงนี่เจ้าของ iService นะครับอ่านี่เรามาหา
ครับ Hipro Thailand
Hipro Thailand ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เจ้าสัว เจ้าสัวเราหายนะครับ กับเจ้าสัวบิ๊กนะครับ วันนี้ภารกิจของเราถือว่าสำเร็จนะครับ เรามาเซอร์ไพรส์ลูกพี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ นี่ไพรัตนี่เสี่ยไพรัตนะครับ จากเพชรบุรีนะครับและนี่อีกคนนึงนะครับ เจ้าสัวโคราชนะครับอ่าตอนนี้เรากำลังคิดกันนะครับ ว่าเราจะไปทานข้าวกันที่ไหนนะครับ แล้วจะไปกินอะไรนะเราติดตามไปดูนะครับไป อ่ามาถึงกันแล้วนะครับ เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็กินจนหมดแล้ว แต่นี่ เรามาเจออีกแล้วครับ ณัฐเจอเห็นไหมเราเจออีกแล้วพี่เอ็มกับพี่นก เอ๊แต่ว่าได้ข่าวว่ามีมีทริปที่จะไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ พี่นก
มี
พี่เอ็ม อ๋อมีมีมีช่วงไหนครับ
มกราคมพาจ้ะ
มกราคมพาไปดูหิมะอ่าอย่าลืมนะครับ เต็มยังครับเนี่ยดูรู้สึกว่าจะเต็มแล้วนี่
ยังยังไม่เต็มเหลือเหลือสามคู่
อ๋อเหลือสามคู่นะครับทริปเดือนมกรานะครับทริปญี่ปุ่นนะครับ เหลืออีกสามคู่เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะเก้าวันแปดคืน
เก้าวันแปดคืน แปดหมื่นเก้า
เที่ยว
แปดหมื่นเก้าหิมะฟูฟู
อ่า
อ่าไพรเวทขับรถส่วนตัว
โอ้โห
เอาผ่านนั่งเอาผ่าน
นั่งนั่งเอาผ่านด้วย
นั่งเอาผ่านด้วย
โอ้โห
เอ่อคนไปเที่ยวก็นั่งฟินๆไปเลยเดี๋ยวมีคนขับรถให้นี่คนขับรถ
อ่าก็คือก็คือคนไปเที่ยวนั่งสบายได้เลย
นั่งสบายไปเลยกินเหล้ามาได้เลย
เพราะอะไรเรามีพลขับอ่า เรามีพลขับด้วยนะ
พาไปเที่ยว พาไปกินของอร่อยๆเดี๋ยวพาไปเสียตังค์
อ่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวด้วย อ่า เดี๋ยวพาไปเสียตังค์ด้วยนะครับ
ของกินอร่อย
พาไปกินเนื้อย่าง
ที่ที่ว่าทัวร์ไม่พาไปพาไปหมด
แต่ว่าแต่ว่าก่อนก่อนที่จะไปญี่ปุ่นนี่จะไปไหนนะเห็นได้ยินว่าจะไปจีนอีกรอบนี่
เซินเจิ้นเซินเจิ้น
อ๋อจะไปเซินเจิ้นใช่ไหมครับ
มีทัวร์เซินเจิ้น
อ๋อทัวร์เซินเจิ้นคือพาร้านมือถือ
ใช่
พาร้านมือถือไปทัวร์เพราะว่าจะไปดู
ไออาร์อุปกรณ์คนหก
ไออุปกรณ์ไอโฟนสิบหก
ใช่คนหกจะออก
โอ้โหเครื่องจะออกเลยนะครับ
ทีม
อ่า อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะไปทัวร์ซื้อของนะครับ ร้านมือถือนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวยังมีทัวร์เฉินเจิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ เดือนมกรามีไปทริปญี่ปุ่นด้วยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ของพี่เอ็มกับพี่นกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้เรากินหมดแล้วนะครับ หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว เรียบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อได้ไปต่อที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับ ถือว่าภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ มีการ เจอกับพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ณัฐเจอ CHANNEL ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ